สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ หลายคนนะครับอาจจะเจอปัญหานะครับเกี่ยวกับ ทำเว็บไซต์ส่วนตัวมาแล้วนะครับ แล้วก็ไม่มีคนเข้ามาเยี่ยมชมเว็บไซต์นะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับผมจะเผยเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ในการทำ SEO นะครับให้กับเพื่อนๆนะครับ โดยใช้เครื่องมือตัวหนึ่งนะครับ เพื่อนๆอยากรู้กันแล้วใช่ไหมครับว่าผมใช้เครื่องมือไหนนะครับ ในการที่จะทำให้เว็บไซต์ของเพื่อนนะครับ ติดหน้าแรก Google แล้วก็ทำให้ยอดในการ เข้าชมเว็บไซต์ของเพื่อนนะครับ เยอะขึ้นตามไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับ Mr. Dunpurin ครับ วันนี้ผมจะสอนเทคนิคนะครับในการทำ SEO นะครับ ผมจะเน้นไปที่ wordpress นะครับ ซึ่งเป็นเว็บไซต์สำเร็จรูปนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมจะขอลงภาคสนามกันเลยนะครับ เกี่ยวกับการใช้เครื่องมือตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเพื่อนจะรู้กันนะครับว่าผมใช้เครื่องมือตัวไหนนะครับ ในการที่จะ ใช้ keyword นะครับที่ถูกต้องนะครับ เพื่อที่จะทำให้ Search Engine นะครับ ของ Google นะครับ เข้ามาเก็บ Index หรือว่าเก็บข้อมูลในเว็บไซต์ของเพื่อนนะครับ แล้วก็ จะระยะยาวนะครับ ก็จะทำให้เว็บไซต์ของเพื่อนนะครับ มีคนเข้าชมเว็บไซต์ของเพื่อนนะครับ มากขึ้นนะครับ ฉะนั้นครับเราไปลงภาคสนามกันเลยนะครับ นะครับ อันนี้จะเป็นเว็บไซต์ของผมเองนะครับ ก็คือเว็บไซต์แปลกนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้ามากดไลค์กดแชร์กันได้นะครับ ตาม ลิงก์ URL นี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นให้อีกทีนะครับ ผมจะใช้เว็บไซต์นี้นะครับ ในการที่จะนะครับแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ที่เพื่อนๆจะต้องมีนะครับที่เพื่อนๆจะต้องเตรียมกันไว้นะครับ นั่นก็คือนะครับ เนื้อหานะครับ 1 เนื้อหานะครับ2นะครับ ภาพที่เราจะอัพขึ้นไปนะครับ ของผมนะครับมันจะเป็นเว็บเกี่ยวกับรวมเรื่องแปลกนะครับ ทั่วทุกมุมโลกเลยนะครับ เอามารวมไว้เว็บไซต์นี้เว็บไซต์เดียวนะครับ เพื่อนๆนะครับ ได้นะครับได้ดูกันนะครับว่าเอ๊ะ ในโลกนี้ของเรานะครับ มันมีเรื่องแปลกๆยังไงกันบ้างนะครับ เรื่องที่น่าสนใจอะไรกันบ้างนะครับ เพื่อนก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมกันได้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราต้องล็อกอินใน WordPress กันก่อนนะครับ ล็อกอินเข้าไปหน้าควบคุมนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เพื่อนก็ เข้าไปเขียนนะครับ เนื้อหาปกตินะครับ ก็เลือก เขียนเรื่องใหม่นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ สิ่งที่เพื่อนๆจะต้องใส่ก่อนนะครับ คือไม่ใช่หัวข้อนะครับ หัวข้อเดี๋ยวตั้งทีหลังนะครับสำหรับเทคนิคของผมเนาะ เราต้องใส่เนื้อหาก่อนครับ ที่ผมหาข้อมูลมานะครับ ผมได้ศึกษามานะก็คือการใส่เนื้อหานะครับ ให้เพื่อนใส่ประมาณ 500 คำนะครับ กำลังดีเลยนะครับเดี๋ยวผมจะไปก๊อปนะครับก๊อปเนื้อหาของผมที่ผมไปหามานะครับ ผมเอาจากเว็บกระปุกนะครับ ผมก็ก๊อปเว็บไซต์นะ ขออภัยทีนะครับก๊อปเนื้อหานะครับ เข้าไป ใน เนื้อหาของเรานะครับที่จะนำเสนอนะครับผมก็วางนะครับ อันนี้ผมก็ตกแต่งนะครับ ตกแต่งให้มัน ดูใหญ่ดูให้มันน่าอ่านง่ายขึ้นนะครับ อาจจะมีการ ไฮไลท์นิดนึงนะครับว่า keyword สำคัญมันเนี่ยนะครับอยู่ที่ตรงไหนนะครับ นะครับ ผมก็ ไฮไลท์ตรงนี้นะครับ อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับ เรื่องของเมฆบนท้องฟ้านะครับ พอดีมีตากล้องเขาไปจับ รูปไว้ทันนะครับ มันจะเป็นคล้ายๆลูกโป่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมก็จับ keyword ไอ ของเนื้อหานะครับ แล้วก็ทำการไฮไลท์นิดนึงนะครับ นี่นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราทำ อะไรต่อนะครับ ให้เราใส่รูปภาพลงไปนะครับ ผมก็จะใส่รูปภาพนะครับ เดี๋ยวผมขอแต่งตรงนี้นิดนึงนะครับ ผมก็จะใส่รูปภาพลงไปนะครับ ผมใส่ตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ รูปภาพนะครับ เราไม่ควร ใช้รูปภาพนะครับที่มันเล็กเกินไปนะครับ หรือว่ามันใหญ่เกินไปนะครับ ต้องใส่รูปให้เหมาะสมนะครับ แล้วก็ดูด้วยนะครับว่า มันตรงกับเนื้อหาตรงไหนนะครับผมก็จะกดเพิ่มสื่อนะครับ นะครับ ผมก็จะกดเพิ่มสื่อนะครับ เพิ่มสื่อลงไปนะครับ ไปตรงที่อัปโหลดไฟล์นะครับ หลังจากนั้นนะครับเพื่อนเลือกนะครับ เลือกหลายไฟล์นะครับ ผมก็จะเลือกตรงเนื้อหาของผมที่ผมเตรียมไว้นะครับ อยู่ไหนแล้วตรงนี้นะครับ จากนั้นเราก็เลือกนะครับ เลือกทั้ง2รูปเลยนะครับ อัพทีเดียว2รูปแล้วก็ กด Open นะครับ กด Open นะครับ เทคนิคเล็กน้อยนะครับ ที่ผมจะแนะนำเพื่อนนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ ตรงคำว่าข้อความแอดตรงนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ ใส่ด้วยนะครับ ใส่เข้าไปด้วยนะครับ เพราะว่า ถ้าไม่ใส่เนี่ยนะครับ มันจะมี ผลระยะยาวนะครับ มันจะเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนี่นะครับ เพราะว่าเราใส่นะครับ เวลาเขาค้น keyword คำว่าแปลกคำว่าลูกโป่งคำว่าสหรัฐอย่างเงี้ยนะครับ เขาจะอาจจะเจอรูปของเรานะครับ ได้นะครับ อันนี้เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ หลายคนอาจจะมองข้ามไปนะครับ หลังจากนั้นผมก็กดนะครับ เลือกไฟล์ ลงในเครื่องนะครับ นี่นะครับ ผมก็จะได้2รูปนะครับ เดี๋ยวผมจะแบ่งออกมา อีก บรรทัดหนึ่งดีกว่านะ มันติดกันเกินไปนะครับ มันจะดูไม่สวยงาม ประมาณนี้นะครับ พอใส่รูปเสร็จแล้วนะครับ ใส่อะไรต่อนะครับ แล้วก็ใส่โค้ดนะครับ ใส่โค้ดอะไรก็ได้นะครับ ของเพื่อนนะครับ ใส่โค้ดอะไรก็ได้ที่แบบ เพื่อนๆจะนะครับ ตกแต่งเว็บนะครับ แต่ว่าตรงนี้นะครับผม ได้ทำการ เป็นพันธมิตรนะครับ กับเว็บโฆษณาไอเว็บหนึ่งนะครับ ผมก็ จะก๊อปลงมาใส่ข้างล่างนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตก๊อปเลยนะครับ ก๊อปเลย ปึ๊บ <laughs> ก๊อปเลยไปไหนเดี๋ยวก็ก๊อปไม่ได้สิครับ <laughs> เนาะนะครับ ผมก็ใส่ไปนะครับ มันก็จะไม่เห็น เพราะว่าถ้าโค้ดนะครับ ให้เราใช้ตรงโหมดตัวอักษรตรงนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าวางตรง visual ตรงนี้นะครับ ถ้าวาง visual เนี่ยมันจะโค้ดเราจะโผล่เลยนะครับ หลังจากนั้นให้เรานะครับ ตั้งนะครับ รูปภาพพิเศษตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะทำให้รูปภาพของเรานะครับ ไปโชว์ด้านหน้านะครับ ผมก็จะเลือกรูปนี้ก็แล้วกันนะครับ แล้วก็ตั้งรูปพิเศษนะครับ มันก็จะโผล่ลงมา หลังจากนั้นนะครับทำอะไรต่อนะครับ พอใส่รูปแล้วนะครับ ใส่โค้ดแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราใส่ keyword นะครับ บ้างนะครับ หรือว่าจะเอาไปติดตรงป้ายกำกับนะครับ ผมก็จะใช้ keyword นะครับ ที่ผมใช้ ทุกนะครับ ทุกหน้าของผมเลยนะครับ เพราะว่าผมจะนำเสนอกับเรื่องแปลกนะครับ อันนี้คือ เขาเรียกว่า keyword นะครับ keyword หลักๆของผมนะครับ ที่ผมจะให้ คนที่เยี่ยมชมนะครับ มาชมนะครับ เกี่ยวกับเรื่องแปลกนะครับ search เจอนะครับ หลังจากนั้นนะครับทำยังไงต่อนะครับ เราเหลืออะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะครับ เราเหลืออะไรบ้าง เราเหลือหัวข้อใช่ไหมนะครับ หัวข้อเรายังไม่ต้องตั้งนะครับ เดี๋ยวเราค่อยตั้ง เดี๋ยวเราไป เล่น keyword กันก่อนนะครับ อันนี้สำคัญมากเลยนะครับ keyword นะครับ ผมก็จะใช้นะครับ เพื่อนๆเข้าไปเว็บนี้เลยนะครับGoogle นะครับ Keyword Planner นะครับ หรือถ้าใครจำ URL ไม่ได้นะครับ ก็ search นะครับ search ใน Google นะครับคำว่า Keyword Planner นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เรียก ให้เพื่อนนะครับ เข้าสู่ระบบนะครับ sign in เข้าไปนะครับ อันนี้ผมได้ทำการเชื่อมต่อกับ เมลของผมแล้วนะครับ ก็คือ Gmail นะครับ มันก็จะเชื่อมต่ออัตโนมัตินะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เพื่อนนะครับ เข้าไปตรงนี้นะครับ รู้สึกว่ามันจะปรับหน้าใหม่เรื่อยๆเลยนะครับ ค้นหา คำหลักใหม่ๆนะครับ แล้วเพื่อนก็ใส่ keyword ไปนะครับ ตอนแรกนะครับเพื่อนจะไม่รู้ว่าใส่ keyword อะไรนะครับ เราไปดูเนื้อหาของเรานะครับ เนื้อหาของเรานะครับ เกี่ยวกับ ลูกโป่งแปลกๆใช่ไหมนะครับ ผมก็นะครับ ก็คือให้เราอ่านเนื้อหาของเราก่อนว่ามันเกี่ยวกับอะไรเนาะ เดี๋ยวผมจะใช้ keyword คำว่าลูกโป่งก็แล้วกันนะครับ เพราะว่ามันเกี่ยวกับลูกโป่งใช่ไหมนะครับ ผมก็ก๊อปมานะครับ พิมพ์ก็ได้นะครับ ลูกโป่งนะครับว่า keyword ที่เขาค้นเนี่ยมันมีอะไรบ้างเกี่ยวกับลูกโป่งนะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ พวกนี้ไม่ต้องไปกำหนดนะครับ เป้าหมายมันก็เป็นไอประเทศไทยอยู่แล้วนะครับ กดรับแนวคิด นะครับ หลังจากนั้นนะครับ จริงๆคลิปวิดีโอที่ผมสอนเกี่ยวกับ Keyword Planner นะครับ ผมได้อธิบายเกี่ยวกับว่ากราฟมันเป็นยังไงนะครับ การแข่งขันอะไรมันเป็นยังไงนะครับ ผมไม่ขออธิบายแล้วเนาะนะครับ ผมจะใช้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเพื่อนๆนะครับ กดไปตรงนี้นะครับ คำว่าแนวคิดคำหลักเดี๋ยวมันจะตี keyword ของเราออกมานะครับ แล้วก็มาดูตรงนี้นะครับคำว่าลูกโป่งนะครับมีการแข่งขันที่ต่ำนะครับ แล้วก็มีการค้นหาที่เยอะด้วยนะครับถือว่าเป็น keyword ที่ดีมากนะครับ บางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ คันปากนะครับจะไม่บอกก็ไม่ได้นะครับ เวลาเพื่อน เลือก keyword นะครับพอเพื่อน search คำว่าลูกโป่งแล้วนะครับเลือก keyword ยังไงนะครับ ถ้ามันเป็นการแข่งขันสูงอย่างเงี้ยอย่างกับร้านลูกโป่งอย่างเงี้ยนะครับมันเป็น keyword ที่ มีการแข่งขันสูงนะครับให้เพื่อนข้ามไปนะครับให้ใช้ keyword ที่มันมีการแข่งขันต่ำนะครับแล้วก็มีการค้นหาสูงนะครับจะเป็น keyword ที่ เหมาะสมนะครับสำหรับในการที่คนจะเล่น keyword นะครับ เดี๋ยวผมจะ เลือกคำว่า keyword ลูกโป่งเลยเนาะนะครับก๊อปมานะครับเอามาใส่ป้ายกำกับของเรานะครับเพิ่ม ซุ้มลูกโป่งนะครับ การแข่งขันก็ต่ำนะครับอยู่เอามาใส่เลยนะครับ การค้นหาก็โอเคใช้ได้นะครับมีอะไรอีกนะครับ ลูกโป่งอัดแก๊สนะครับ เอามาใส่ มีอีกไหม นะครับ ส่วนใหญ่ถ้าประมาณพัน up เนี่ยนะครับมันก็เป็น keyword ที่โอเค นะครับบิดลูกโป่ง รูปลูกโป่งอย่างเงี้ยผมจะใส่ประมาณนี้ก่อนนะครับอันนี้ keyword ที่ผมเล่นก็คือคำว่าลูกโป่งเนาะนะครับ แล้วข่าวของเรามันเป็นลูกโป่งยังไงเป็นเมฆใช่ไหมนะครับอันนี้คำว่าเมฆสินะครับไป search คำว่าเมฆนะครับลูกโป่งเมฆเอ๊ะยังไง เดี๋ยวเรา ค่อยมาตั้งเนาะนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาตั้งหัวข้อพร้อมกันนะครับเมฆ รับแนวคิด นี่ keyword คำว่าเมฆนะครับ เพื่อนจะสังเกตว่าถ้ามันมีพยางค์เดียวนะครับหรือว่าคำเดียวอย่างเงี้ยนะครับ การแข่งขันจะต่ำแล้วก็การค้นหาจะสูงนะครับแล้วก็มันก็ต้องมีการแข่งขันนะครับเพราะว่า keyword เรามันสั้นนะครับเมฆนะครับผมจะใช้คำว่าเมฆ มันมีอีกนะครับเนี่ยแสดงว่า keyword คำว่าเมฆไม่ค่อยมีคน เท่าไหร่นะครับชนิดของเมฆนะครับ เป็น keyword นะครับ การเกิดเมฆอย่างเงี้ยเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์เลยเนาะนะครับ ผมจะเอาพัน up เมฆคิวมูลัส คืออะไร เหนือเมฆอ้าวเหนือเมฆนี่มันเป็นไอ ละครหรือเปล่า เอาไปเถอะเนาะนะครับ keyword ผมได้คำว่าลูกโป่งแล้วได้คำว่าเมฆแล้ว แล้วมันยังไงอ่ะ ประหลาดประหลาดใจนะครับเดี๋ยวเราใช้ keyword ประหลาดใจด้วย นะครับหรือว่าแปลกก็ได้นะครับ ประหลาดดิ นะครับ เมฆประหลาดเอ๊ะ มาหรือยังนะครับคำว่าประหลาดก็ยังได้อยู่นะครับ ก๊อปมานะครับเหมือนเดิมนะครับปึ๊บ ปึ๊บใส่เข้าไปผมก๊อปอะไรผิดหรือเปล่าเนี่ย นะครับ มี keyword แนะนำอะไรอีกนะครับ ตัวประหลาด เหมือนเพลงเลยอะ ตัวประหลาด หนังสัตว์ประหลาด อย่างเงี้ยเอาเรื่องประหลาดดีกว่า เรื่องแปลกประหลาดนี่ตรงกับ keyword ของผมเลย โอเค แค่นี้ก็พอนะครับ หลังจากนั้นนะครับเพื่อนๆนะครับ รูปเราได้แล้วเนาะ โค้ดเราใส่แล้วนะครับ keyword เราก็ได้แล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะขอ ตั้งชื่อก็เลยก็แล้วกันนะครับ ตั้งชื่อว่าอะไรดี นะครับ เราต้องใช้เทคนิคในการเขียน copywriting ด้วยนะครับทำยังไงให้เขียนยังไงให้คนเขาอยากคลิกเข้ามานะครับ เมืองผู้ดี เมืองผู้ดี ผู้ดีก็คือเป็นประเทศอังกฤษเนาะ นะครับ เมืองผู้ดี อะไรดี ผมก็เขียน copywriting ไม่ค่อยเป็น เมืองผู้ดี ไม่เอา พบดีกว่า พบเมฆ ประหลาด คล้าย ลูกโป่ง ที่เมืองผู้ดีอย่างนี้นะครับ อย่างนี้ จริงๆมันก็ต้องนะครับ นึกไปนึกมา บางทีมันก็ไม่ นึกไม่ค่อยออกอะเนาะ เพื่อนๆจะสังเกตว่าทำไมผมต้องเว้นวรรคอย่างนี้นะครับทำไมไม่เขียนติดกันเลยนะครับ จริงๆการเว้นวรรคนะครับ ก็ เป็นการเน้น keyword อย่างหนึ่งนะครับ อย่างเขา search คำว่าประหลาดอย่างเงี้ยนะครับ ลูกโป่งอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะเจอนะครับ อันนี้เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ หลายคนอาจจะมองข้ามนะครับ ผมก็ใส่นะครับลิงก์นะครับ เพราะว่า WordPress เนี่ยนะครับ ผมชอบอยู่อย่างหนึ่งก็คือเวลาเราใส่ลิงก์เนี่ยนะครับ เราสามารถใส่ลิงก์ที่เป็นภาษาไทยได้นะครับ แล้วก็เจาะ keyword เข้าไปเลยนะครับ เมื่อกี้ keyword ผมเล่นคำว่าอะไรบ้าง ทบทวนก่อนนะครับ มีคำว่าลูกโป่งนะครับ แล้วเพื่อนขีดนะครับ ขีดก็คือเป็นการ ใช้ keyword ได้หลาย keyword นะครับ ถ้าเราเขียนติดกันอย่างเงี้ยนะครับ คนเขาจะ search ไม่เจอนะครับ กับ ลูกโป่งเมืองผู้ดีอย่างเงี้ยนะครับ จะมีใครไหมจะ search คำว่าลูกโป่งเมืองผู้ดีอย่างเงี้ยนะครับ ลูกโป่งแล้วผมเล่นอะไรคำว่าอีกอะไรนะ คำว่าเมฆเนาะนะครับ ลูกโป่งเมฆ จะเอาเมฆนำก็ได้ มันมีผลเท่ากันนะครับ จะเอาเมฆนำลูกโป่งหรือว่าลูกโป่งนำเมฆมันมีผลเท่ากันนะครับ ลูกโป่งเมฆ แล้วก็ประหลาด ปึ๊บ แล้วก็กดตกลงนะครับ เดี๋ยวลิงก์ผมมันก็จะเป็นชื่อนี้เลยนะครับ นี่จะเป็นการเล่น keyword นะครับ เห็นไหมนะครับ เราก็จะได้ทั้งหมดแล้วนะครับ เราก็จะ เตรียมสู่สายตาประชาชี แล้วนะครับ ประชาชนประชาชีประชาชนมันก็เหมือนกันนั่นแหละนะครับ พร้อมที่จะเผยแพร่หรือยังนะครับเดี๋ยวผมขอดูก่อนว่า มันโอหรือยังนะครับ เว็บไซต์นี้นะครับผมก็เข้ามาอัปเดตนะครับเกือบทุกวันนะครับวันละ3เรื่องนะครับเพราะผมชอบนะครับผมชอบเรื่องแปลกอยู่แล้วนะครับชอบดูชอบเห็นชอบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เป็นคลิปวิดีโอบ้างนะครับเป็นเรื่องแปลกนะครับผมก็จะแบ่งเป็น3หมวดหมู่ของผมนะครับก็คือ เกี่ยวกับเมืองไทยนะครับแล้วก็ ต่างประเทศนะครับแล้วก็เกี่ยวกับวิดีโอนะครับเราลองมาดูซิว่า keyword ของเราโอเคหรือยังไอหน้าต่างเราโอเคหรือยังนะครับ เนี่ยนะครับมันก็จะ ได้ประมาณนี้นะครับเห็นไหมอันนี้ไงโฆษณาที่ผมเอามาติดนะครับก็เป็นของเยนโกนี่แหละนะครับ ถ้าใครที่อยากจะติดนะครับก็ เมลเข้ามาถามหรือว่าเฟซเข้ามาถามก็ได้นะครับว่า ผมติดยังไงอะไรยังไงพวกนี้นะครับสมัครอะไรยังไงนะครับก็แนะนำกันไปนะครับ เห็นไหมครับก็จะได้แล้วนะครับ เราก็จะได้1เรื่องแล้วนะครับที่นะครับเล่น keyword นะครับโดยการใช้เครื่องมือนะครับ Google Keyword Planner นะครับอันนี้จะเป็นเทคนิคน้อยๆนะครับที่จะทำให้เว็บไซต์ของเพื่อนนะครับติดหน้าแรก Google นะครับอย่างง่ายนะครับ แต่ก็ต้องใช้ระยะเวลานะครับตั้งแต่ที่ผมทำ SEO ขึ้นมานะครับการที่จะทำให้ หน้าเว็บไซต์ของเรานะครับติด keyword นะครับ keyword ใด keyword หนึ่งนะครับก็ต้องใช้ระยะเวลาเหมือนกันนะครับถ้ามันมีคำค้นมากนะครับแต่ว่าการแข่งขันน้อยนะครับก็จะทำให้ keyword ของเพื่อนนะครับติดได้นะครับประมาณ1เดือนนะครับแต่ว่าถ้า การแข่งขันสูงหน่อยนะครับก็อย่างน้อยต้อง3เดือนนะครับ เห็นไหมครับว่านะครับการทำ การเอา เครื่องมือนะครับของ Google นะครับมาใช้ในการที่เขียนบทความนะครับหรือว่าจะทำให้ keyword ของเรานะครับติดหน้าแรกนะครับมันทำไม่ยากกันเลยนะครับก็เป็นเทคนิคน้อยๆอย่างหนึ่งนะครับผมก็สอบหานะครับวิธีที่ สามารถนะครับทำให้คนค้นหาเว็บไซต์ของเราเจอนะครับหรือว่าจะเป็นการเพิ่ม กราฟิกนะครับให้กับเว็บไซต์นะครับ ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จบลงไปแล้วนะครับเกี่ยวกับ การสอนเทคนิคนะครับในการทำ SEO นะครับโดยการใช้เครื่องมือ Google Keyword Planner นะครับใน เว็บ WordPress นะครับ ผมหวังว่านะครับเพื่อนๆคงได้ประโยชน์สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ แล้วอย่าลืมติดตามผมนะครับสำหรับคลิป วิดีโอดีๆนะครับในการสอนเทคนิคต่างๆนะครับ ได้กับผมนะครับ เพื่อนๆสามารถนะครับกดติดตามหรือว่ากด Subscribe นะครับ ได้ข้างล่างตรงนี้เลยนะครับถ้าเห็นว่ามีประโยชน์นะครับก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ Mr Dunpurin นะครับก็ขอขอบคุณเพื่อนทุกคนเลยนะครับที่ติดตามและก็รับชมจนถึงคลิปวิดีโอสุดท้ายนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับสำหรับคลิปวิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ
ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แฟนพันธุ์แท้กดสับตะไคร้ด้วยนะครับ สับเลย สับตอนนี้เลย สับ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